สามสี่นาทีจ้ะเปิดงานวันเด็กในวันนี้แล้วก็จะต่อด้วยกิจกรรมอันแรกที่น้องนุชจะเป็นคนดูแลเรื่องกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีค่ะขอเสียงประธานหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะประธานท่านสุชาติมาเกิดค่ะ ขออนุญาตกล่าวเป็นเกียรติให้กับเด็กๆในงานนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ปกครองของเด็กเยาวชนของเราที่วัดพญาเก้าและเด็กๆที่น่ารักของเราทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันวันเด็กแห่งชาติของเราทางเจ้าพระยาเก้าของเราก็ได้จัดงานของเราขึ้นมานะครับ เพื่อให้เด็ก และผู้ปกครองในหมู่บ้าน ได้สนุก ร่าเริงกันในวันนี้ให้มากที่สุด มีอาหารการกินและการเล่นมีของรางวัลเยอะแยะจาก ท่านผู้ อุปการะคุณหลายท่านเดี๋ยวจะมีในนามให้คุณแอนได้ทราบ และผมก็ได้ ขอเปิดงานในวันนี้เลยนะครับ
เย้ เปิดงานวันเด็กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เด็กๆใครรู้จักคำขวัญวันเด็กบ้างวิ่งมาหาพี่แอนเร็ว
แล้วก็ขอมอบหน้าที่ให้คุณแอนต่อไปนะครับ
ค่ะใครรู้จักคำขวัญวันเด็กปีนี้บ้าง หนูค่ะเอาหนูก่อนหนูชื่ออะไรลูก
ลิงค่ะ
ลิงค่ะเอาคำขวัญวันเด็กดังๆ
รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
ถูกไหมคะถูกไหม เก่งค่ะเออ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  เออ เต็มที่เลย อ้าวใครไม่เป็นสกาเนี่ยผิดกติกา อ่าถือว่าได้ไปถือว่าได้ไปลูกถือว่าได้ไปอ่ะนะขอบคุณมันปลอบใจนะลูกนะ
ถือได้ได้ความเก้าอี้ ครับเจ็บไหมลูก อ่าไม่เจ็บนะทำไม่เจ็บคนเก่งไม่เจ็บอยู่แล้วอ่ะ นี่มาคอยไปทีตั้งแต่ตีสามเลย
น้องไอซ์น้องพลอยตั้งแต่ตีสามคนนี้ประกวดร้องเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะ เออ เออ เออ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 อ้าวทุกคนลง ยูทูบ เต้นสวยๆหน่อยค่ะ เออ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  อ่ะอ่ะ เอาแล้วค่ะเราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ เด็กชายอะไรคะขอพี่สัมภาษณ์หน่อยสิ
ทองเทพครับ
เด็กชายทองเล่นน้องอะไร
น้องโมบายครับ
น้องโมบายอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
แปดสิบทับหนึ่งแปดเจ็ดครับ
ครับเดี๋ยวมีการแข่งขันเต้นกับร้องเพลงน้องสนใจจะประกวดไหมคะ
ไม่ครับ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปกระตุ้นถึงที่ค่ะรับของรางวัลได้เลยค่ะ อ้าวปรบมือหน่อยค่ะ พี่นุชเรามีของเด็กๆสักรอบไหมคะ โอเคค่ะอ้าวเร็ว เออมียาสอนมียาสอนค่ะ อ้าวมีออกนอกวงด้วยค่ะ เอาละค่ะเอาละค่ะ พี่นุชค่ะเด็กๆพี่นุชขึ้นไปเวทีคนหนึ่งค่ะพี่นุช
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนๆอ้าวโอเคเราซ้อมนั่งกันก่อนแล้วเออนะอันนี้ซ้อมนั่งนะลูกเดี๋ยวพอรอบหน้านะให้พี่นุชเป่านกหวีด อย่างนี้นะแล้วค่อยนั่งนะลูกนะ
อ้าวนะแนะเป็นครั้งที่สองค่ะอ้าวดูดูแล้วกันนะคะว่าพี่นุชสื่อสารกับเด็กรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ
นะนะเข้าใจไหม
อ้าวไม่ยอมลุกเลยเว้ย อ้าว เอาเพลงมา
อ่ะได้ลูกเออ
เดินเดินเดิน บ่ายสอง บ่ายสองให้เป่าลงมือ เป่าเป่าเป่า
อย่าอย่า เอ้ยอย่าดิเอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คนคนเราช่วยไปช่วยมาไปช่วยไปช่วยเออ
เอ อ
เดี๋ยวไปเล่นเอาแล้วเขียนนะ ออกเรือออกตัวเนี่ย
ของอ่ะรับของลูกเดี๋ยวมี
รับของ
เหมือนเหมือนพี่นุชจะคุยกับเด็กเริ่มจะรู้เรื่องแล้วนะคะแต่
ของให้นะ
เอาลงลงเอาลงลง
จะไว้ใจได้หรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยวคอยดูนะคะ
อ่าโอเคทุกคนลงมายืนลงมายืนนะแล้ว อ่าเดี๋ยวเดินใหม่เดี๋ยวเราเดินกันใหม่นะ
ลงมา
อ่ะแล้วอ่ะเด
เดินมาเดินมาเดินิ
น เออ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  เออเออเออเต้นอ่ะเต้นด้วย เออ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 อ่ะจะเป่าแล้วนะลูกจะเป่าแล้วนะ
เป่าแล้วนะจะเป่าแล้วนะ อ้าวน้องเอ๋ยรับรางวัลลูกเอ๋ยหลังทีหลังเขาเออรับรางวัลเออผมชักเก่งนะ
เก่งมากเก่งมาก
เออน้องนุชชักเก่งนะเอาลงมาลงมาลงมาเอาลงมาลงมาลงมาเดินใหม่เดินใหม่เดินเดินใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเข้ามาดูใกล้ๆฮะนี่เต็นท์มันบัง เออ ถ้าอยากเห็นลูกหลานท่านใกล้ๆต้องเข้ามาในใต้เต็นท์นะฮะเพราะว่าเต็นท์อยู่ไกลแล้วเต็นท์บังนะฮะ นี่ซ้อมมาสามปี ซ้อมตั้งแต่สองขวบ อนาคตเป็นแดนเซอร์แน่นอน นะ คุณผู้ปกครองนะตอนนี้ พ่อปลาก๋วยเตี๋ยวก็ว่างนะฮะช่วงลูกค้าก็รับประทานได้นะครับ
อย่ามัวแต่ไปอย่ามัวแต่ มา หารักมีไหน อย่ามัวแต่ ควรตลกทิ้งไม่ใครตลกเลิกเศร้าใจ ที่ไม่ใช่เรื่องนึง ไม่เข้าใจ อะไร บ้าบอยอมทำเหมือนไม่สนุก ถูกทำจนจบไหน
พี่บ๊อบเชิญข้างเวทีเลยค่ะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเชิญข้างเวทีหน่อย
โอ้โห เอาระวังชนเลยระวังชนรถสวนรถไฟสวน และคันหน้าตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ไอ้คันข้างล่างไม่ใช่ย่อย โอ้โหก็บอกไป ฝีมือของพ่อ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ระวังเลยนะเวลาวิ่งสวนกันนะฮะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้โห โอ้โหเก่งมากลูกทุกคนเก่งมากอ่ะเก่งมากนี่นะพี่เต้นเพลงเดียวพี่หอบ
แสดงชุดต่อไปมาตัวที่พี่แอนนะคะน้องเกดน้องฟ้าน้องแอนน้องเมย์ค่ะ
นี่สมัยพี่เต้นเพลงเองหอบนี่หนูล่อไปสามเพลงแล้ว
พี่มันตูนอ่ะเดี๋ยวมาพี่ป้า
โอ้โห โอ้โห
นักแสดงมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ
น้องกำลัง น้องกำลังหาแมงมุม
อ๋อมากำลังหาแบงค์อยู่
อยู่ไหน อยู่ใส
กรรมการเตรียมแบงค์เลยค่ะน้องกำลังหาอยู่ค่ะ
เอาไปเลยแมงมุมหาแบงค์หาแบงค์เชื่อ
เออเออ
อ่าชื่อสอรอละ
ไว้เป็นทีมก็เป็นทีม ไว้เป็นทีม ทีม อ่ากรรมการเขาประกาศแล้วฮะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ใครจะมาตองใครจะดองดง
คุณครูคุณน้องคนไหนที่มาใหม่นะยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ พ่อแม่ช่วยพาไปลงทะเบียนตรง ศาลานะฮะ น้องๆหนูที่ ท่านผู้ปกครองชวนมาใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะ เพื่อรางวัลจะได้ทั่วถึงนะครับนะ เดี๋ยวจะลงก็ตามเพื่อค่ารางวัลเพื่อได้รางวัลกับเขา
มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ความสามารถของเยาวชนของหมู่บ้านเราค่ะ
แต่อย่าลืมนะนับคนนี้ด้วยนะเวลาให้รางวัลนะ ผมไม่ได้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 เลย หรือว่าตามคนนำอย่างเงี้ย โอ้โหพวกนี้เลย จบแล้ว